เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกรถรุ่นนี้ยังคงเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์ของ S แปดร้อย เดิมแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าทรงเรียวยาวแบบเลดเต็มระบบพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเส้นคมชัดให้ความรู้สึกสปอร์ตตั้งแต่แรกเห็น กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมที่ใหญ่ขึ้นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ เส้นข้างตัวรถคมชัดให้มุมมองที่ดูมีพลังสื่อถึงความรวดเร็วแม้ในขณะจอดอยู่กับที่ ด้านหลังรถมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่เน้นความกว้างเพื่อเพิ่มความรู้สึกมั่นคง ตัวสปอยเลอร์หลังถูกซ่อนอย่างลงตัวเพื่อไม่ทำให้เสียความเรียบหรูในภาพรวม ล้ออัลลอยแบบน้ำหนักเบาถูกออกแบบพิเศษให้เข้ากับตัวรถ ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการควบคุมบนถนนทุกสภาพ เข้าสู่ห้องโดยสาร S แปดร้อย รุ่นใหม่นี้เน้นแนวคิดคนขับเป็นศูนย์กลาง คอนโซลกลางเอียงเข้าหาผู้ขับทำให้ทุกฟังก์ชันอยู่ในตำแหน่งที่สะดวกต่อการใช้งาน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็ว ระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์รองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยม ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความสบายและความทนทาน พวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเสียงระดับพรีเมียมติดตั้งลำโพงรอบคันให้เสียงกระหึ่มสมจริง ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมการชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะ S แปดร้อย รุ่นใหม่นี้ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีแรงม้าสูงขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองรวดเร็วหรือเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับแบบดั้งเดิม ระบบขับเคลื่อนล้อหลังยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ S แปดร้อย ทำให้การควบคุมรถสนุกและแม่นยำ โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุผสมอลูมิเนียมและเหล็กความแข็งแรงสูงช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของรถลงอย่างมากส่งผลให้การเร่งความเร็วและการเข้าโค้งทำได้คล่องตัว ระบบกันสะเทือนใหม่ถูกปรับจูนให้เหมาะสมทั้งการขับขี่ในเมืองและการขับด้วยความเร็วสูงบนถนนเปิดโล่งทำให้ S แปดร้อย เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการขับเพื่อความสนุก ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วยกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ช่วยจอดอัตโนมัติควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ความโดดเด่นอีกประการของ S แปดร้อย รุ่นใหม่คือการปรับโหมดขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ตหรือโหมดสภาพอากาศพิเศษผู้ขับสามารถปรับได้ตามความต้องการและสภาพถนน การตอบสนองของเครื่องยนต์พวงมาลัยและเกียร์จะเปลี่ยนไปเพื่อให้เหมาะสมกับโหมดที่เลือก ด้านความบันเทิงและเทคโนโลยีเสริม S แปดร้อย รุ่นใหม่ยังมีระบบสั่งการด้วยเสียงที่สามารถเข้าใจภาษาธรรมชาติ ทำให้การควบคุมฟังก์ชันต่างๆง่ายและปลอดภัยขึ้นหน้าจอ Infotainment รองรับการอัปเดตออนไลน์ ทำให้รถมีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ในส่วนขององค์การออกแบบยังมีแพ็กเกจตกแต่งให้เลือกมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังพิเศษชุดแต่งสปอร์ตหรืออุปกรณ์ตกแต่งภายในแบบพรีเมียม ทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าของรถสามารถปรับแต่ง S แปดร้อย ให้สะท้อนตัวตนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก S แปดร้อย รุ่นใหม่ถือเป็นการกลับมาของตำนานที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง มันไม่เพียงแต่เป็นรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ขับสนุกและมีสมรรถนะยอดเยี่ยม แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยที่ครบถ้วน การออกแบบยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ S แปดร้อย เดิมไว้ในขณะที่เพิ่มความโมเดิร์นให้เหมาะกับยุคใหม่ สำหรับใครที่ชอบรถสปอร์ตน้ำหนักเบา ขับสนุกใช้งานได้ทุกวันและยังดูดีในทุกมุมมอง S แปดร้อย รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ใครที่ชอบความคลาสสิกผสมผสานความทันสมัยคงต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้แค่ทำให้เรานึกถึงอดีต แต่ยังพาเราเข้าสู่อนาคตของรถสปอร์ตขนาดเล็กได้อย่างลงตัว